ของเล่นสงกรานต์ยุคใหม่ ไม่เล่นรุนแรง แต่ลึกลับ
เพียงแค่ดัดแปลงข้างในของไฟแช็กกับกล้อง แล้วก็เพิ่มแรงดันเข้าไปในขวดน้ำก็สามารถทำให้เกิดความสนุกได้
ไฟแช็กฉีดน้ำ อันนี้เราต้องใช้ไฟแช็กที่หมดแล้ว แล้วเอาไส้ไฟแช็กข้างในออกมาก่อน เอาส่วนที่เป็นที่จุดไฟออก เหลือแต่ส่วนที่กดพ่นแก๊ส แล้วประกอบใส่ไฟแช็กเข้าไปเหมือนเดิม เติมน้ำเข้าไปด้วย แล้วก็อย่าลืมอัดลมด้วยล่ะ
เป็นไฟแช็กฉีดน้ำสุดเจ๋ง
ส่วนกล้องเราก็ไปหากล้องที่พังแล้ว แล้วเราก็ใส่กระบอกน้ำกับสายสูบน้ำเข้าไป ต่อกับปุ่มกดชัตเตอร์
แล้วเจาะรูตรงบริเวณด้านหน้าของกล้องให้น้ำพุ่งออกมา
กล้องแบบนี้มีขายเป็นของเล่นด้วยนะ สุดท้ายขวดน้ำพุอันนี้ทำง่ายมากเลย แค่เอาเข็มมาเจาะรูรอบๆ ส่วนโค้งของขวด รอยเจาะของเข็มมีขนาดเล็ก จะสังเกตไม่เห็น พอเรายื่นน้ำไปให้เป้าหมายที่จะสาดน้ำเราก็บีบขวดสร้างแรงดันให้น้ำพุ่งออกมาตามรู
แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าแบบไหนเจ๋งที่สุด
ฮัทคิดว่ากล้องเจ๋งสุด
โอ้พอพี่คิดว่าไฟแช็ก